เอา
ตรวจหวยหนะครับวันนี้ ไม่ตรวจหวยเลยหวยออกอะไรวะ 404ไงรางวัลที่1อ่ะ ตรวจลอตเตอรี่สักใบดิ รางวัลวันที่1พฤศจิกา63เนาะ395872เฮ้ยถูกรางวัลที่5เว้ย เฮ้ย
ยอด
ถูกจริงว่ะ395872ครับ เฮ้ย เอ้ยครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย สุดยอดว่ะ โอ้โห ไม่คิดไม่ฝันเลยเว้ยเนี่ย ทะเบียนรถ72ทะเบียน รถที่ขับอยู่ทุกวัน สุดยอดว่ะถูกไหม
ถูกเต็มตีน
<laughs> ยอดเว้ย ครับ รางวัลที่5ครับ ซื้อทะเบียนรถ ซื้อทุกงวดเลยแต่972ซื้อมา5ใบ5ใบ มาโดน872ครับรางวัลที่5โอเคแล้วครับ